ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิพาอันสบายกับบ่าวเทิดนะแบบไปปัวไปบำบัดบัดนี้ฮะเจ้าก็พร้อมอยู่บ่
ไปปิ่นไปปัวไปนั่นน่ะ อ้าวพร้อมมาแล้วหักตัวเองอ่ะบ่มีเงินมีคำแล้ว
โดย
อันว่าพร้อมมาทั้งพร้อมมาแล้วเพิ่นให้นั่น
จะอยากให้ลูกเซาเนาะ
อ๋อ แต่ข้าเกี่ยวข้าวนี่แหละหนักเนาะ
แต่ว่า นักค่าเกี่ยวข้าวนี่ยังว่า
เออ
ตะกี้อยู่เรือนก็กุ๊กๆมุๆอยู่เนาะ
อ้าวแล้วมันไปเกี่ยวข้าวนี่มันหนักใด
เออค่าเกี่ยวข้าวนี่ป๊อเฮาว่า
เงินก็บ่ได้
จ้อยก็จ้อยบ่เทิดก็จ้อย
อ้าวแนวมาแล้ว
สบายก็จ้อย
ยืนมัดมือมัดเว้นข้าวน้ำความกินจักได้กินจักหยัง
จากหยังว่าคุมื้อนี่ก็เฮายังบ่ได้ไปนี่พังเบิ่งว่ามื้ออื่นสิไปพาเลาอาบน้ำอาบในหวีผมหวีสางสระ
บ่จัก อืม อืม
เรา
นอนอยู่บ่
ผม
บ่นอนฮอดในเรือนสบายฮะ
ถ้าบ่อยู่เรือนเราไปก็ย้านบ่พ้ออยู่ในเรือนน่ะ
อืม
บ่น้อยโทรหาเลาสบายหาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้โทรศัพท์
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โทรหาอยู่บ่เลย
โทรหาเลาบ่รับ
อืม
สบายเลาบ่รับ
โทรหาก็บ่รับ
สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวน้อยสาวแหล่มาหาแม่ย่า
สบาย
สบายบ่เทิดพี่น้องมาเบิ่ง
โดยตอนแรกก็มีเล็กๆน้อยๆมาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่าวน้อยสาวแหล่ก็มีมาม่าแก๊สหนึ่งแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆมาให้เพิ่น แล้วก็สิมา
ต้อนเล็กๆน้อยๆฮะ
นานเอาแล้วตอนนี้ก็กินเลยเนาะ ผมก็ขอบใจละลายพระเจ้าอวยพรแหละให้ทำนี่ก็ดีก็บ่ได้ว่าอะไรแหละ
เจ้าอวยพรคือกัน นั่งได้บัดนี้
อันนี้นะเออนั่งก็นั่ง
มาแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่บัดนี้
แล้วแหละแล้วแหละเบิดมันไปบ่อนมาแหละได้
บ่ได้
ไป
เออ
ไปปั่นได้จักสอบปีนี้
อยู่แล้ว หักก็ได้เช้าได้เฮ้ย
โอ้
ตื่มกันได้เช้า
ข้าวอันข้าวดำก็ได้
อืมๆ
เอา
50ข้าวอันนี้ก็20ก็เป็น 70ป้าพี่น้องเอ้ยแม่ประเทิดตั้งดุหมั่นตั้งขยันอหลีอลอได้
เออ หาไปแนวนี้แหละ หยุดแล้วปีนี้ใครแน่ เออ ขาดแล้วก็ยาไปไว้พุ่น
คือในนี้นะบ่าวน้อยกับสาวแหล่มาหามื้อนี้ คืออัน บ่าวเทิดหา กับสบายตอนนี้อะเลาบ่อยู่เรือนตอนนี้นะแม่ หลังจาก
บ่ได้อยู่
แม่หลังจากไปเกี่ยวข้าวมาแล้วก็ บ่ค่อยอยู่เรือนหั้นนะ
บ่เทิดก็บ่ได้ติดต่อมาหาเจ้าบ่
บ่
ไปม้อยเลย
อืม
ใส่หม้อย
ก็บ่ได้ยินข่าวคราวบ่ว่าบ่เทิดไปอยู่ในหั้นอยู่ในนี่
บ่ได้เว้าบ่ได้ถามบ่ได้หยังบ่
เออ
ไปอยู่ไสบ่เกินนั้นที่น้ำอ้อยดอกอยู่นะ
คือน้ำอ้อย
อย่ามาเด้อ อย่ามาสอเด้อ
อัน
ไปกินขนมบ่เฮ้ย
อยู่เทิงพุ่น
เอาให้เพิ่นโลดเลยเอาให้โลดเอาให้แหละ
อะขนมนี่
เอา
เอาให้
ไปให้เด้อเอาไปปันเด้อ
เออปันกันกินเด้อ เอ
มา
อๆๆๆ
อาจจะซื้อพลอยมาให้ บ่ได้นี่เลยบ่บ่ได้อยู่นำกันเลย
บ่ตั้งแต่มื้อเราพาไปอันซักยามื้อเจ็บท้องอะเด้
ห้องหมอ แล้วก็แล้วเลย
มาแล้วก็บ่เห็นเลยบัดนี้ค่ะ บ่ฮู้ว่าไปไสหรือว่าหนีปะสบายบ่หรือว่าแนวใดนะก็บ่จัก
จังว่า
บ่ได้ติดต่อมาทางเจ้าเลยเนาะ
บ่ได้เว้าเลยได้
อื
ใส่หม้อยเลยบ่ปากบ่หยังเลย
ม
บ่ได้ถามหมอเปลี่ยนบ่เห็นอยู่บ่
หึบ่เปลี่ยนก็บ่ได้สู่ไปเปลี่ยนก็มานี่
เออ โดย
มันทำบ่ได้ไปได้อยู่คนละหม้อง
อันสมมุติว่าหั้นนะอันน่ะสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิพาอันสบายกับบ่าวเทิดน่ะแบบไปปัวไปบำบัดแบบนี้หั้นนะเจ้าก็พร้อมอยู่บ่
ไปปิ่นไปปัวไปนั่นน่ะ อ้าวพร้อมมาแล้วหักตัวเองอะบ่มีเงินมีคำแล้ว
โดย
อันว่าพร้อมก็ทั้งพร้อมมาแล้วเพิ่นให้นั่น
จะอยากให้ลูกเซาเนาะ
อ๋อ ก็ถ้าเกี่ยวข้าวนี่แหละหนักเนาะ
แต่ว่า หนักค่าเกี่ยวข้าวนี่ยังว่า
เออ
แต่กี้อยู่เรือนก็กุ๊กๆมุๆอยู่เนาะ
อ้าวแล้วมันไปเกี่ยวข้าวน่ะมันหนักใด
เออค่าเกี่ยวข้าวนี่ป๊อเฮาว่า
เงินก็บ่ได้
จ้อยก็จ้อยบ่เทิดก็จ้อย
อ้าวแนวมาแล้ว
สบายก็จ้อย
ยืนมัดมือมัดเว้นข้าวน้ำความกินจักได้กินจักหยัง
<laughs> จักหยังว่าคุมื้อนี่ก็เฮายังบ่ได้ไปนี่พังเบิ่งว่ามื้ออื่นสิไปพาเลาอาบน้ำอาบในหวีผมหวีสางสระ
บ่จัก
เรา
นอนอยู่บ่
ผม
บ่นอนฮอดในเรือนสบายฮะ
เราบ่อยู่เรือนเราไปก็เราย้านบ่พ้ออยู่ในเรือนน่ะ
บ่น้อยโทรหาเลาสบายหาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้โทรศัพท์
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โทรหาอยู่บ่เลย
โทรหาเลาบ่รับ สบายเลาบ่รับ
โทรหาก็บ่รับบ่แม่นปิดเครื่องบ่เดี๋ยวนี้
ข้อยโทรมื้อเช้านี่ติดแต่ว่าเลาบ่รับ
เออเราบ่รับ
สบายเลาบ่รับสาย
โทรศัพท์ก็ให้แหละเบิดแล้ว เนาะก็อยู่ในหันแล้ว
สำมะโนตัวเลขหามีเนาะบ่เทิดเนาะนำเจ้าเนาะ
สมโนตัวเลขหาเขาบ่ได้เอาออกท่านว่า
อืม
อืม
บักเทิดนั่นอยากเฮ็ดใหม่แล้วก็เฮ็ดโลดเห็นบ่อีนางก็มันเฮ็ดเอาโลดใด
ก็บ่ได้ยากเนาะ
มันออกใหม่บ่ได้ยาก
บ่ได้บ่เขาต้องเฮ็ดใบยุ่งยากจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านนั้นได้
อืม
เออได้คือกัน
บ่แพง
ต้องมีสำมะโนบ่เราก็บ่รู้คือกันต้องหรือว่ามีใบยุ่งยากต้องเซ็นพ่อบ้านบ่
บ่ อันน่ะบ่
ไปเส้นพอบ้านเส้นนั้นเพิ่นพุ่นแล้ว
อ
อ๋
ย้ายไป
า
อแบบนั้น
แล้วก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นสมโนไปตั้งเอาอยู่พุ่น
จั่งไปเฮ็ด ไปตั้งเอาอยู่บ้านนาเทิงพู้น
เขาเจ้าก็ไปซื้ออยู่แล้วทึ่งมาแล้วมาเฮ็ดเนาะ
อื ม
ไปซื้ออยู่นาเทิงมาน่ะมาให้ประกอบอยู่บ้านนี้บ่
สมโน อ้าวบ่แล้วอยู่บ้านเพิ่นพุ่นแล้วอยู่หันก็เส้นอยู่หันเฮ็ดอยู่หันแล้ว
อืม
พอแต่ไปยงใหญ่ในนี่ออกแต่จากพ่อบ้าน
เอาใบยุ่งยาก
อืมๆๆ
ซื้อ
ไปแล้วก็ไปในหั้นแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่เมืองเนาะสำมะโนน่ะเนาะ
เพิ่นก็ไปเอาเข้าให้เลยนี่อีนางเฮานี่ออกนี่ มันเล่นอยู่ไหน
อืม
อีนางเฮาออกเนี่ยมันยังงันเฮ็ดเองมันเอาค่อยได้เอาไปเฮ็ดให้
อื
400,000บ่ได้
ม
ธรรมโนน่ะเออพอแต่มันกับบักกวงเหล่งสองคนน่ะ
400,000บ่ แต่ว่า แต่ว่าอันนี้หาเฮ็ดแต่ว่าอั่น สมมุติว่าบ่าวเทิดกับสบายเฮ็ดนี่
แง่
แม่นสิได้อันนั้นสบายนี่ก็มีบ่อยู่นำเจ้านี่
เอาเข้าใหม่ บ่มีได้เขาบ่ได้เอาเข้านำได้
ยังบ่มีเพราะว่าเขายังบ่ทันได้แต่งกัน
อ้าว บัดนี้ของสบายได้ซะเราต้องไปเอาอยู่บ้านลาวบ่
บ่ได้เอาเข้าได้
ต้องไปเอาอยู่พู้นอีกบ่ใบยุ่งยากบ่
อ้าวอยู่บ้านมันก็คำว่าพ่อแม่มันบ่ได้สนนวนไว้แล้วเขาบ่ได้มีธรรมโนตัวเลขแล้วก็เฮ็ดอยู่นี่คือกันก็ได้นั่นแหละ
ใส่ ใส่แบบอันนั้นเลยเนาะ
อ้าวก็เฮ็ดอยู่พี่เลยตั้งอยู่พี่เลยมันอยู่จักปีเลย
อืมอืมๆ
อื ต้องมีใบอันนั้น
เออ
บ่เราต้องไปหาพ่อบ้านบ้านเขาต้องมีใบอันใบยั่งยืนอีกใด
เออใบยงใหญ่เขาหันแล้วมาเฮ็ดอยู่นี้
แม่นๆว่าคน
ทำมาโน
ว่านางใบนี่ได้อยู่บ้านนี้อหลีหั้นนะเฮ็ดใบอันนั้นมาพี่อีกได้เนาะ
มันบ่มีนะ เออ เอา พอบ้านเขาอยู่พุ่นแล้วมาเฮ็ดอยู่สิ
อืม
มาเทิดแล้วก็ใบยงใหญ่ออกจากนี้ซื่อ
เป็นตายากแท้เนาะ
ๆยากแล้ว
ก็บ่ยากดอก
เสียเงินนี่ดอก
สมมุติว่าไปบำบัดนี่ต้องมีสอันน่ะสำมะโนเนาะ
บำบัดนะ
ไปบำบัดในบ่อนหลัก26 เด้
ไปเซ็นไปหยังหั้นนะไปเซ็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่มีบ่
บ่มีนะ บ่มี
บ่ได้เซ็นอำนาจการปกครองพ่อแม่บ่ว่ารับ จากลูกผู้นี้นางนี้
เออเซ็นนั่น
เจ้าต้องได้เซ็น
เซ็นนั่นแล้วเซ็นแต่พวกไป
เจ้าต้องได้เซ็นตอนไปหั้นเนาะ
เซ็นแต่ไปเอา ตอนเอา เขาเซ็นแล้ว
อืม
ต้องได้เซ็นจากเจ้าเนาะ
เซ็นมาแล้ว
จากแม่และยินยอมเนาะเอาลูกไปปัวไปนี่หั้นนะแม่เฒ่างอ
อืมๆๆแม่
เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะจักให้จักตัดหญ้าตัดเขานั่นยังบ่
บ่
ยัง
ยังตัดข้าวแต่ว่าเราบ่อยู่นำสาวใบเวลานี้
บ่อยู่ดอก
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันก็ไปกระตึกกระเตยคือแต่เก่ามันหั่นแหละ
แต่เก่ามันแต่เก่าเราก็คือเป็นห่วงเมียเราอยู่ใด
มันไปอยู่พุ่นล่ะ
ข้อยว่าเรื่องอันนี้อะต้องไปถามผู้บ้านยึดเนาะทางในบ้านเพิ่นรู้ดีเอ้ย
มันก็แห้ง สมนกมโน
ทางในบ้านเพิ่นรู้ดีเนาะ
มัน มีได้ดอก
อืม
มันบ่อันนี้ดอก บ่เป็นตาแล้วเขาว่านั่น
บางทีบ่เฮ็ดสำมะโนเพิ่นรับ อันนั้นก็เซ็นเลยก็เอาไปบำบัดก่อนเนาะ
เออก็ไปบำบัดดอกก็ได้
คันว่า สมมุติว่าไปปัวนี่เจ้าก็คิดว่าโอกาส
แม่นๆ
เราสิปกติหั้นสูงอยู่บ่
โอ้ย จักแหละเนาะ คนน่ะเบิ่ง
แม่ก็บ่รู้คือกันเนาะ
50กับ50นั่น
อืมๆๆๆ
จักสิส่ำใดแหละ
อืม
ยันอาม่าก็คือเก่าหั่นแหละไปก็คือเก่าอันนั้นแหละ
ค่ะก็เดี๋ยวนี้หา
ก็นั่นน่ะก็ว่ายาแลไข้แลไข้แหละมันบ่ไข้ดอกมันหนักหนาแล้ว
อืม อืม
มันบ่มีไข้ คนพวกนี้คำว่าตายพวก
อืม
บ่ไข้ดอก
สาวใบก็จ่อยผอมแห้งเดี๋ยวนี้
มันยังไข้นะ ห้อยแนวมันแล้วข้าวน้ำซับปลาเจ้าบ่กิน มีแต่ไปกับไปมีแต่หลอกกับหลอก
อืม
ไข้ แล้วคำมันนั่น มันบอกไข้ดอกคันเป็นนั่นบอกไข้
อืมๆ
ตอนนั้นตุ้ยพี่ดีงามตอนนั้นหางาม
อืม บ่ได้คือเก่าหั่นแหละคนผู้เก่า คือเก่า คนผู้เก่ามันก็แบบเก่าอันนั่นแหละ มันบ่เนื้อดอก มันบ่อยากบ่ถอยดอก
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
หาเงินบางอย่างนี่ก็ว่า บ่
มีแต่ไปบำบัดอย่างเดียวหั้นแหละตอนนี้นี่
เอาแน่นั่นแล้ว
ถ้าว่าเราปะไปนี่มันสิเสียคนแล้วล่ะ
เสียและทางเสียนั่น
อืม
ถ้าแม่ก็บ่มีเงินก็สิไปบำบัดกันเนาะ
เออแม่ก็บ่มี
อืมคัน
แม่หากินกะ
ค่าบำบัดบัดผู้หนึ่ง3-4ล้านเนาะผู้หนึ่ง
เอาแล้ว
ผู้
หั้นเนาะ
ผู้หนึ่ง3 ล้านเดะผู้หนึ่ง3ล้านหรือ4ล้านก็ประมาณนี้แหละ
เขาไปแล้วใด เขาไป5 ล้านแล้วใด
บ่
หึ
นี่พอมนนี่ลาไป
เดี๋ยวนี้5 ล้านบ่ผู้หนึ่ง
เด้ 5 ล้านได้
อยู่หลัก26นี่บ่
แต่ว่า 6
ลัก 35
โอ้หลัก35
หลัก26นี่น่าสิบ่แพงเนาะ
26ก็จักละลัก35มัน ไม่ใช่เท่าไรหลัก35นี่
หลัก35มันสิหนักเพราะว่าบ่น้อยถามหมู่แล้ว
แม่อุดไปเอาวันนี่
เอามาแล้ว
เออลูกเราค่ะ
อืม
มีชื่อนี่บอกว่านา
แล้วเสียเท่าไรสักเขาจะมาเอาค่ะ
จ้ะ
เขาบ่ได้ถามแล้ว
คือว่าเอาไป เห็นมันไปบอกเขามาเอาได้อันนั้นได้
อืม
มันบอกมาเองได้อันนั้นบุญนะ
บอกมาเอาอะไรแต่ว่าต้องเสียเงินให้เขาเนาะ
หักก็เสียแล้ว
อืม
ทอแม่ยังเสียถึง5 ล้านเลย
หั่งส่วนหลายมีแต่ผู้ชายใดนี่สะงอเอยอยู่ในอันน่ะค่ะ
อืม
เนาะ
อืม
ถ้าว่าเป็นไปได้ให้เราไปอยู่กับบ่เทิดอยู่หั้นเนาะ
ผู้ชายไม่ยิ่ง อืม อืม
อยู่บำบัดอยู่หั้นอยู่นำเพิ่น
ผู้ชายไม่ยิ่ง อยู่น้ำกันนะมันจะถือนะ
โอ้ เฮาหักไปแหละย้าน เราด่าผู้นั้นผู้นี้ย้านเขาทนบ่ไหวอะ
เออแล้วแต่ได้เขาเตะได้เขาบ่ได้ส่อเจ้าใด
อืมเฮาผัดย้านเขาเจ้าตีเลา
บ่เว้าย่านก็ได้เรื่องนะเขาไปเข้าอยู่หั่นนะ
เขาก็สิบ่ตีดอกอยู่หลัก 26นี่เอ้ยเพราะเราไปผากเด้
เจ้าอันบ่อยู่ตามระเบียบเขาเขาจะเอาเจ็บอีหลีแหละ
อืม
เขาหั่นนะ เจ้าบ่อยู่ในระเบียบเจ้านะ เขาเห็นดีแล้ว
ก็ต้องลองเบิ่งแหล้วเนาะสุดท้ายเด้ซะ
เออ
เฮ็ดได้เราสิช่วยเราได้
คือแต่ว่ามันน่าไปมันยังบ่ได้ถอยได้มันหันใส่โซ่อยู่ตลอด แก
อืม
เลาะอยู่ได้หลัก35เขาบ่ได้ปลดโซ่ได้
อื
มันเฮ็ดเวียก
ม อืม
มันเขาก็ไปเอา
เฮ็ดเวียกบ่เขาเจ้าให้เฮ็ดเวียกนำบ่
เฮ็ดเวียกกันแล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่นำมันนั่นแหละ
เออ
เอาน้ำซ้ำปลาเขาเจ้าอะไรกินน้ำเขาหั่นแหละ
ก็เป็นห่วง
เขาเจ้าก็ไล่เอาแหละ
เป็นห่วงอันเจ้าก็ติดตามอยู่บ่คลิปบ่เทิดสบายนะ
ยังบ่ได้เบิ่งสำนักเดียวนี้นั่นตัวเองก็เมื่อยมาแต่ตัดอ้อยแล้วก็นอนเจ็บหัว
ไปตัดอ้อยรับจ้างบ่ ต้องบ่ได้อยู่ได้เซาเลยดุอันนี้เนาะ
เจ็บหัว เจ็บหัวตัวเองก็ได้คือกันนั่นแหละเอาไปซื้อยาเด้กาแฟเฮือนมาใบให้เรากิน
อืม อืม
อันนี้
ย้านว่าบ่เทิดติดต่อมาทางนี้เนาะ
เจ็บ เจ็บ
อืมย้านว่าบ่เทิดมา
นอกจากแม่แล้วก็บ่มีไผแล้วพี่น้องเนาะ
บ่มี
อยู่มีน้ำอ้อยหาเราอยู่นี่ไสซะ
อืมๆๆ
อยู่ในเฮนน้ำอ้อยแล้วก็อยู่ทั่วไป
อยู่ไปเรื่อยๆ
อยู่ไปเรื่อยๆคือตัวเองเว้าหั่นแหละ
เดี๋ยว
หมอ
แต่ว่าเรา
อืม
นี่ให้ออกเฮือนหลังนี้ หมอนี่เว้าเอาขึ้นเฮือนหลังนั้น
อืม
อื
เรา
ม
ไปแบบนั้นได้บอกเถิดมันอยู่แบบนั้น
อยู่ไปแบบนั้นเนาะ
นอนก็เรานอนในไสก็ได้เนาะ
นอนในไสก็นอนก็ได้อย่างนอนเฮือนหลังนี้ก็ได้นอนหลังนั้นก็ได้
อืม
คันผู้นั้นให้เว้าหลายพบไปนอนซะอยู่นำผู้นั้น
โอ
แบบนั้น
้
ถ้าหมอนั่นเว้าผู้นี้ไปอยู่ชั้นหน้าหมอนั่น
เนาะ
นั่นได้บอกเถิดแล้วมันเป็นแบบนั้นได้
แบบ เป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ
เออ
อืม
เห็นบอกว่ามันไปไกลไปไกลอันตัดเข่าบ่ได้ไปไกลตัวเองเว้า ไปอยู่ตามจุดมันเคยไป
อืมๆ
อันนี้มันก็อยู่แถวนั่นแหละมันเคยไปนะ อยู่หันแหละ บ่ได้ไปไสดอกอยู่น้ำมันนั่นแหละ
สาเหตุเป็นหยังเราจะหนีปะเมียจะนี่เจ้าก็สิพอรู้อยู่บ่
จักเด้ บอก
หรือว่าเราเบื่อเราอันนั้นบ่เมื่อยบ่จัก
จักจังหวะ เมื่อยอดเมื่อยทนหรือเมื่อยเพียงบ่จักน้ำมัน ເມຍຫັ້ນຢູ່ເຮືອນຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ຮ້າງແລ້ວ.
ເຮືອນນັ້ນຮ້າງແລ້ວ.
ເຢັນແຫຼະ.
ບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ໄດ້ມ່ວນໄປ ແຕ່ກີ້ແຊວໆ.
ຮ້າງແລ້ວ ເປັນແນວນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍຮ້າງແລ້ວ ຮ້າງໄປຮ້າງໄປແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ.
ດຽວນີ້ລາວກໍເລາະອອກ ເລາະບ້ານເລາະຫຍັງ ຫາຂໍເຂົ້າກິນນີ້ແຫຼະ ສາວໃບກໍດຽວນີ້.
ນັ້ນ ເຂົ້າອັນໄປອັນນັ້ນໄດ້ສາວ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ບໍ່?
ໃຫ້ແຫຼະ.
ເຂົ້າສານເຂົ້ານັ້ນນະ.
ອັນມື້ແຕກໃນຕີນເພິ່ນ ອັນແບບວ່າ
ພຽງເຮັດແຕກ
ເພິ່ນເອົາໄປໃນບ່ອນເພິ່ນນອນມື້ຫັ້ນນະ.
ຍັງແຕກ
ໂຕເຂົາເຈົ້າອັນເຈຍຫີນເຈຍຫຍັງ ຫຍັງເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງເອີຍ ມື້ທີ່ເຂົາເຫັນລູກປືນຫັ້ນນະ. ເພິ່ນລະສູບຢາ ມັນລະຄຸລົງ ມັນລະລະເບີດ.
ມັນລະເບີດໃສບາດນີ້?
ນັ້ນ
ວ່າຕີນກໍໂພງເບີດ ມືກໍແຕກຫຍັງວະ.
ນີ້ແຫຼະບໍ່ຕາຍ ເຮັດໂຕເອງ.
ລາວກໍເວົ້າຢູ່ວ່າດີແຕ່ບໍ່ແຕກໃສ່ໜ້າລາວ. ໂອ້ຍ
ເຮັດໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງພຽງອ່ະ.
ລາວຄິດໜຶ່ງ ລາວກໍບັດລາວຊົ່ວ ລາວຮູ້ຈັກຄວາມຢູ່ ລາວເວົ້າ.
ເອົາແລ້ວ ຄິດນັ້ນໄດ
ຫາກລາວຄິດແຕ່ນຳຜົວລາວແຫຼະ ຄິດແຕ່ນຳໄອ້ເທີດນັ້ນແຫຼະ
ນຳຜົວ
ຄິດອີ່ຫຼີອະຫຼໍໄດ໋ ສາວໃບ.
ເທີດນັ້ນ
ເຂົາບອກວ່າໃຫ້ຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈໃຫ້ແພງຕົວເອງ ເບິ່ງແຍງຕົວເອງຫັ້ນນະ ບໍ່ຕ້ອງ ໃຫ້ຮັກຕົວເອງກ່ອນຫັ້ນນະ ໝາຍຄວາມວ່າ
ເຮືອນມີຊານມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາແລ້ວຍັງບໍ່ດີ ກໍເບິດແຫຼະ ຍັງບໍ່ຢູ່ຢູ່.
ຄັນວ່າໃຫ້ຮັກຕົວເອງ ລາວບໍ່ຢາກຖາມຫາເອົາຄ່າດອງນຳບໍ່ເທີດ ສາວໃບນະ.
ຄ່າດອງເທົ່າໃດ? ຄ່າດອງເທົ່າໃດ?
ໃຫ້ເສຍໃຫ້ລາວເບິດກ່ອນ ລາວວ່າ ລາວຈັ່ງຊິ
ຊິຢ່າ
ລາວຈັ່ງຊິຢ່າ ລາວບໍ່ຕັ້ງບັນຫາໂຕນີ້ຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ.
ຕັ້ງໃຫ້ໄດ້ເອົາໃນໃສ ບັກເທີດມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳ ບໍ່ໄດ້ຫາ
ຈັ່ງຊິຢ່າ ເພາະວ່າ
ຄັນຂ້ອຍເວົ້າ ເພາະວ່າເອົາມັນໄປສ້າງບັກເທີດ ຕົວເອງວ່າເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ ຫຍັງກໍບໍ່ມີ ມັນຊິເອົາຫຍັງແຕ່ງ ອາຢາແຫຼະ ເຖິງເຮົາມັກວ່າ ມັກກໍຢູ່ສົມມັກ ຕົວເອງວ່າ ຢູ່ນຳກັນດີໆ ບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳໄດ້ ຕົວເອງວ່າ ຄືແນວນີ້ແຫຼະ ຫາກິນກະໄປໃຜໄປມັນ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜໂຮມໃຜເຕົ້າກັນ ຕົວເອງວ່າ ຢູ່ແຕ່ໄທໂຕກໍສົມໄທໂຕແລ້ວວ່າ ຢູ່ນຳກັນວ່າ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ດອກ ເຮົາເວົ້າວ່າເຮົາຢາກຮ້າຍແລ້ວເຮົາເວົ້າວ່າ ເພິ່ນນັ້ນເວົ້າວ່າ ເຮົາຢາກຮ້າຍແລ້ວເຮົາເວົ້າວ່າ ເອົາມາເງິນບັກເທີດມາໃຫ້ກູວ່າ ບໍ່ຈັກແນວໃດແນວນັ້ນ.
ແຕ່ເກົ່າກໍຍັງວ່າໄຄຢູ່ເນາະ ໄຄກວ່າດຽວນີ້ຢູ່ ດຽວນີ້ວ່ານ້ຳກໍບໍ່ອາບໄດ້ເຂົາເວົ້າ.
ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວ ຄັນວ່າແນວນັ້ນ ມັນໜາວໆນີ້ແພງຕື່ມເຂົ້າໄປອີກ.
ນອນຄົນປົກກະຕິກໍຍັງບໍ່
ເຮີ້ຍ
ເນາະ.
ນອນໝົກເຖົ້າເດີເພິ່ນນີ້.
ມື້ນີ້ມາແຈ້ງຂ່າວດີນຳໄດ້
ຄົນເກົ່າຍັງນອນ.
ຟັງ ມື້ນີ້ຊິມາແຈ້ງຂ່າວດີນຳໄດ້ມື້ນີ້ຫະ.
ຂ່າວດີຫຍັງ?
ອ້າວ ຊິໄດ້ຫຼິ້ນມິວສິກ ເພງ
ຊິໄດ້ຫຼິ້ນມິວສິກເພງນຳອາຈານ.
ນາງອ້ອຍກໍຊິໄດ້ຫຼິ້ນມິວສິກ ນາງອ້ອຍກໍອາຈານເພິ່ນແຈ້ງມາ ໃຫ້ມາແຈ້ງ.
ຕຽມໂຕເດີ ຕຽມໂຕເດີ.
ພ້ອມແລ້ວວະ?
ພ້ອມບໍ່?
ເພິ່ນວ່າບໍ່ຕ້ອງໃສ່ສິ້ນງອກສິ້ນງາມ ໃສ່ທຳມະດາແບບນີ້ ເພິ່ນວ່າເດີ.
ຊິຫາງາມຫຍັງເນາະ.
ງາມທຳມະຊາດ ງາມພະເຈົ້າໃຫ້ ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ມີ. ໂອ້ຍ ເປັນເຮືອນ
ເຄື່ອງນຸ່ງກໍບໍ່ໄດ້ມີເດ້ນີ້.
ບໍ່ມີແລ້ວ ເອົາແພງໃດຖິ້ມທັງນັ້ນ.
ລາວແບບວ່າ ລາວບໍ່ມັກຊັກເຄື່ອງ ແບບ ແບບບໍ່ຫອມໄຫ້ ບໍ່ຮັກ
ບໍ່ ບໍ່ມັກດອກ ເຄື່ອງຂອງນະບໍ່ມັກ. ຄັນນຸ່ງແລ້ວກໍນຸ່ງ ເກັບມານຸ່ງ ເບິ່ງອັນນັ້ນນະ ກໍຍັງວ່າໄປຖິ້ມແຊ່ນ້ຳໄວ້ ມັນສັ່ນໆໆມາ ແຜບຫຍັງກໍບໍ່ໃສ່ ແຊ່ສອງມື້ສາມມື້ ດຸແລ້ວກໍ ແລ້ວກໍເກັບມາຕາກປະໄວ້ ມັນແຫ້ງກໍມານຸ່ງ ບໍ່ໄດ້ຍ່ອງໃສ່ແຜບດອກພວກ
ນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ ຄັນ
ເຮົາເວົ້າໃສ່ແຜບແດ່ ແຜບແດ່
ເຄື່ອງນະ ຄັນເຮົາບໍ່ຊັກບໍ່ອັນນັ້ນ ແຮງເປື່ອຍ ແຮງຂາດໄວໄດ໋.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ສົນ ເຂົາບໍ່ໄດ້ສົນ.
ແມ່ນ
ເຂົາໄປແຮງແລ້ວ ຢ້ານນຸ່ງຕັ້ງແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າພຸ້ນ ກໍຍັງບໍ່ຕົກຕາມເບິ່ງນະ.
ລາວບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳນີ້ ບໍ່ແມ່ນເປັນທິດແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າ
ມື້ອື່ນເຮົາຈະຊິໄປຈອບ
ມື້ອື່ນຍັງຊິໄປຈອບເບິ່ງ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄປໂບດເດ້ ຫາກະເລີກ ຕະກີ້ວ່າຊິໄປມື້ນີ້ແຫຼະ ໄປລອບແລງອີກ.
ອັນນີ້ເນາະ ເຮີ້ຍ ຈັກແນວແລ້ວ ເປັນແນວນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ປ່ຽນບໍ່ແປງກໍເບິດແລ້ວ ເຮັດແນວໃດ
ໃຄຢູ່ດອກ ອັນບ່າວເທີດລາວມີສຳມະໂນຄົວເນາະ ນັ້ນແຫຼະເນາະ. ງ່າຍຢູ່ດອກ.
ເຮົາຢ້ານນີ້ເປັນຫຍັງສະບາຍຈະເປັນອັນນີ້ ເຮົາຢ້ານໄປຕັດເຂົ້າແລ້ວເຮັດນຳກັນອີກ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ເຫຼືອແລ້ວ
ຂ້ອຍຢ້ານກິນ ກິນນຳກັນອີກກັບບ່າວເທີດ.
ບໍ່ເຫຼືອ
ຢ້ານເຮັດນຳກັນ.
ແຂ່ງກັນສ່ຳນົກແຕະ
ຂະໜາດເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນ ເຮົາກໍຍັງຈ່ອຍ.
ສ່ຳນົກແຕະໆ ຈ່ອຍກໍຕ່າງຈ່ອຍ ຈ່ອຍມັນກໍຫຼາຍແນວຈ່ອຍໄດ໋ ເຫັນວ່າຈ່ອຍກະ. ອັນນີ້ຈະມັນກໍກ່ຽວນຳແດ່ລະວ່າ.
ກ່ຽວຫຍັງ?
ເຂົ້ານັ້ນ ຜົວກໍຕັດ ເມຍກໍກ່ຽວ.
ບໍ່ ບໍ່ ຢູ່ຊື່ໆ ນີ້ ແລ້ວກໍຂຸດຢູ່ຈິຫຼໍ່ຈິແຫຼຮະ. ແລ້ວກໍດຸຢູ່ນາງໃບຮະ.
ແຕ່ເກົ່າລາວດຸໄດ໋ ຫາຂຸດຈິຫຼໍ່ຈິນາຍເນາະ.
ແລ້ວບັດນີ້ຢ່າແລ້ວ
ດຽວນີ້ລາວລືມແລ້ວດຽວນີ້.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ເວົ້າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຢູ່ເລີຍດຽວນີ້.
ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງນີ້ແຫຼະ. ພວກນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ສູ່ໄປແມ່ນບໍ່?
ໃຜ?
ພວກອັນນັ້ນ
ໄປຫັ້ນແຫຼະ ໄປບໍ່ພໍ້.
ໄປກັນ ໄປກໍບໍ່ພໍ້.
ກັບພໍ່ນ້ອງແພດກໍໄປ.
ໄປຕັດເຂົ້າ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ ວ່າຈະວ່າບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ມີຫັ້ນແລ້ວໃນເຮືອນນະ ບໍ່ໜຶ້ງນະດຽວນີ້ຮະ. ບໍ່ໜຶ້ງ. ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໜຶ້ງ.
ໂຢ ແລ້ວແຕ່ແຫຼະ ມີຢູ່ກໍບໍ່ໜຶ້ງກິນ. ເຈົ້າຢາກໄປຂໍໃສກໍຂໍແຫຼະແບບນະ ໃຜຍັງໃຫ້ ເຂົາມີບໍ່ໜຶ້ງ ຈັກແນວໃຫ້ໄດ໋ ໃຜກໍໄດ້ ຍາມເຂົ້າຍາມນ້ຳໜຶ້ງກິນກວ່າ.
ເທີດສີມາປະມານສອບໜຶ່ງເນາະ.
ສອບໜຶ່ງ
ຫຼືວ່າສອບໜຶ່ງ
ອາດຈະສອບໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຂົາ
ມັນມາປະໄວ້ໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ມາປະໄວ້ສອບໜຶ່ງ ສຸດທ້າຍປັນຄົນລະສອບບໍ່?
ວ່າໃຫ້ເຂົາໃຫ້ສອງສອບເນາະ. ວ່າແບບຕັດເຂົ້າແຕ່ຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ເງິນໂດຍເນາະ.
ເຂົ້າບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ຊ້ຳໄປຮັບຈ້າງກ່ຽວເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເຂົ້ານະບໍ່ແມ່ນຊາວໃບລັກໄປຂາຍແລ້ວບໍ່ໃນເຮືອນ?
ຈາກມື້ອື່ນກໍຊິໄປຈອບເບິ່ງ ມື້ນີ້ມັນຍາກໂພດ ມື້ນີ້ຫຼາຍວຽກ.
ມັນບໍ່ໄດ້ນ້ອຍນັກເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ສູ້ດຶງສູ້ນີ້ໄດ້ ຄິດແຕ່ວ່າເຂົາເຂົ້າມາໃຫ້ແທ້ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ສົນໃນນີ້ນະ.
ແບບບໍ່ເປັນແຮງເປັນງາຍເນາະ.
ມຶງເປັນພຽງຄືບໍ່ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳບໍ່ບັກເທີດ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວມາປັ້ນເອົາ ຢ່າໄປຄິດແນວໃດສູແນວໃດຕົວເອງ ຮ້າຍຢູ່ເລື້ອຍ. ເຂົ້າສານມີ ເອົາມາແຕ່ນາບັກໂຕຍ ເຂົາເອົາໃຫ້ກໍໜຶ້ງກວ່າ ເຮັດກິນກວ່າ.
ຕອນມານາເຮົາ
ມັນບໍ່ໜຶ້ງ ມັນບໍ່ໜຶ້ງ ມັນກໍໜຶ້ງເທີດເອີຍ ຕົວເອງວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ໜຶ້ງ ມັນກໍໜຶ້ງ ຮອດຍາມຢາກເຂົາມາຈົກບາດນີ້ ໃຜບໍ່ຢາກຮ້າຍ ຮອດຍາມຢາກ
ລາງເທື່ອເຮົາໜຶ້ງແບບຈຳກັດຄົນເນາະ.
ອ້າວ
ແຕ່ເຮືອນຫ້າຄົນ
ບັດອີ່ມບັດບໍ່ອີ່ມ ເຂົາກໍພັດຢາກເວົ້າ ເຈົ້າພັດບໍ່ໜຶ້ງບໍ່ເຮັດ ມີເຂົ້າຢູ່ ຄັນບໍ່ມີຍັງວ່າບໍ່ມີ ບອກຢູ່ເດ້ ເວົ້າຢູ່ ຫາກິນສອງປາກມັນກຸ້ມ ຕົວເອງວ່າ ໃຜຊິມາຍາດມາແຍງຢູ່ໃນນີ້ກໍໄດ້ ເຂົາບໍ່ເຮັດບໍ່ໜຶ້ງ ເພາະມັນອັນນີ້ແຫຼະ ໃຜມັນອີ່ມແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ສົນເລີຍ ໄປເພິ່ນວ່າອີພອນວ່າ ຍ່າເອີຍ ວ່າມານັ່ງກິນເຂົ້າເຮືອນຂ້ອຍ ຈົນເບິດຕິບໜຶ່ງສອງຜົວເມຍ. ເອົ້າ ບໍ່ເບິດໄດ້ ມັນຫິວເກັ່ງວ່າ.
ຄົນຫິວເນາະ ກິນຫຍັງກໍແຊບໄດ້.
ຫິວກໍຫິວ ເຂົາບໍ່ໜຶ້ງບໍ່ເຮັດ ເຂົ້າມີກໍບໍ່ໜຶ້ງ ຂີ້ຄ້ານເອົາໜຶ້ງເຂົ້າເມຍກໍໄດ້ ບໍ່ຄືແຕ່ວ່າເຂົາກິນນັ້ນຖ້ວຍສາມມື້ເຂົາກໍບໍ່ລ້າງ. ບອກຢູ່ເລື້ອຍ.
ເຮືອນນະ ເຈົ້າຄືຊ່າງຜູ້ຢາ.
ໂອ້ຍ ແນວມັນແລ້ວ ແຕ່ຢູ່ໃນນີ້ກໍຄືກັນແຫຼະ.
ເຫັນຫາກໍເມື່ອຍ.
ຖ້ວຍບ່ວງມັນເປັນປາແດກເບິດ ມັນບໍ່ໄດ້ສົນໃຈວ່າຊິລ້າງນຳເຈົ້າ ເທົ່າໃດມັນບໍ່ເປື້ອນມັນຕັກກິນມາໃນເຮືອນ ເທົ່າໃດເປື້ອນມັນກໍປະຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ເມຍບັກເທີດ ບັກເທີດກໍຄືກັນ.
ສ່ຳກັນເນາະ.
ເອີ ສ່ຳກັນ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜລື່ນ ຜົວຊິໜຶ້ງກໍບໍ່ໜຶ້ງ ເມຍຊິໜຶ້ງກໍບໍ່ໜຶ້ງ ເຂົ້າກໍມີບໍ່ເຮັດ.
ເຮັດແນວໃດ?
ວ່າ ເອີ ຈັ່ງໃດ ໄປໄດ້ແທ້ ເອີ ກູຢາກຂາຍໄດ້ເຂົ້ານີ້ ເທີດຄືກັນແຫຼະ ຂາຍກໍຂາຍແລ້ວ ໄປຂາຍເລີຍ ຂາຍພໍໄດ້ມາຊື້ກິນ ແລ້ວແຕ່ຊື້ກິນນັ້ນແຫຼະ ຂາຍກະ
ມັນກໍບັດ
ຊື້ກິນ ບັດເຈົ້າບໍ່ມີວ່າ ມາຫາປັ້ນອັນນຳໝູ່ວ່ານີ້ ເອີ ວ່າຊິຢາກໃຫ້ກິນ ເຕັງວ່າ ມີເຂົ້າເຕັມມັນຖົງກໍບໍ່ໃຫ້ວ່າ ເຕັງວ່າ ແບບນັ້ນ ຮ້າຍເລື້ອຍໄດ໋ ຢູ່ໃນນີ້ນະ ໄປເວົ້າແນວນັ້ນໄດ໋ວ່າ.
ມີແຕ່ວ່າສຸດທ້າຍນີ້ຄືໃຫ້ລາວໄປບຳບັດຢ່າງດຽວເນາະ.
ເອີ ມີແຕ່ແນວນັ້ນແລ້ວ ມັນຈັ່ງຊິຢູ່.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວນ້ອຍມາຫາກະ
ມີຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ຊິແບບວ່າ ຊິພາລາວໄປບຳບັດ ບັດນີ້ແມ່ກໍພ້ອມຊິເຊັນໃຫ້ເນາະ.
ເອົ້າ ກໍເຊັນນັ້ນແຫຼະ ພ້ອມນັ້ນແຫຼະ ແຮ່ງດີແຫຼະ ຫາໃຊ້ແມ່ນີ້ ໃຫ້ແມ່ເອົາໄປນີ້ ແມ່ບໍ່ມີ.
ພ້ອມເຊັນໃຫ້ເນາະ.
ຢ້ານວ່າຈະໄດ້ບັດຕິ
ບໍ່ ບໍ່ຕິບໍ່ທານ ບໍ່
ມີແຕ່ຖ້າເຊັນໃຫ້ເນາະ.
ບໍ່ຕິບໍ່ທານ ໃຫ້ເພິ່ນເອົາໄປໂລດ ແຮ່ງດີ.
ແລ້ວບ່າວນ້ອຍຊິໄປຖາມ
ເບິ່ງເພິ່ນແຍງ ມີເງິນ ມີຄຳນັ້ນ
ບ່າວນ້ອຍ ກັບສາວແຫຼ້.
ຄັນເພິ່ນຢາກເຮັດອັນສຳມະນອກສຳມະໂນກໍພ້ອມ ເອົາໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໂລດເນາະ.
ເຮັດ
ພ້ອມເຮັດໃບ
ບໍ່ໄດ້ຂັດບໍ່ໄດ້ຂວາງໄວ້ນະ ເຮັດໂລດ ຄັນນັ້ນມັນດີນັ້ນ ຄັນນັ້ນມັນຢູ່ແຕ່ມັນນັ້ນ.
ຕອນນີ້
ຢ້ານມັນກະຈະກະຈາຍ
ຕ້ອງໄປຖາມອັນສາວໃບເນາະ.
ຕ້ອງໄປຖາມສາວໃບບ່າວເທີດວ່າຊິໃຫ້ໄປຮັກສາບໍ່? ຖ້າວ່າລາວບໍ່ຍອມໃຫ້ຮັກສານີ້ກໍເອົາລາວໄປບໍ່ໄດ້ອີກເດ້.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຊິມາຈັບລາວ.
ແມ່ນ ຕ້ອງຍິນຍອມໄປບຳບັດ ບໍ່ໄດ້ຂັງ ບໍ່ໄດ້ຜູກໂສ້ຫຍັງດອກ ໄປຢູ່ໃນອ້ອມໃນເດີ່ນໃນຫັ້ນແລ້ວ ມີທີ່ພັກທີ່ຫຍັງໃຫ້. ກິນເຂົ້າເປັນເວລາ ກິນຢາເປັນເວລາ. ແມ່ນ.
ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ກິນເຂົ້ານີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ກິນເຂົ້າຫຼາຍໃດ.
ບໍ່ແລ້ວ ອຸ້ຍ ເຂົາອັນ
ແຕ່ວ່າກິນຢານີ້ ກິນເປັນເວລາເວລາ ເຂົ້າກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ກິນນະ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ກິນຫຼາຍໃດ.
ມາເອົານີ້ແມ່ອ້ອຍ.
ຫິວເຂົ້າໄດ້ ລາງຄົນເຂົາເຈົ້າໄປ.
ຫິວໄດ໋ ຫິວໄດ໋.
ແນວນັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍມາຫາກໍໄດ້
ເນາະ ໄປກໍຍັງຫິວໄດ໋.
ກໍເລື່ອງສຳມະໂນຕົວເລກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຮູ້ວ່າບ່າວເທີດນີ້ ຢ້ານບໍ່ມີສຳມະໂນແຫຼະມັນຊິຍາກ ແຕ່ວ່າທາງແມ່ເພິ່ນວ່າ
ສຳມະໂນນັ້ນບໍ່ໄດ້ຂັດໄດ້ຂວາງ ມີ. ຂ້ອຍຊິຫາກະແຈກ່ອນ ມື້ອື່ນນີ້ຫາກະແຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ລາວມາຖ່າຍເອົາ ມາຖ່າຍເອົາກໍເອົາໄປ ແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາມາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມາສົ່ງເນາະ.
ແລ້ວກໍມາສົ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ມາສົ່ງໄດ້ຢູ່ດອກ.
ເພາະວ່າຄົນໃນບ້ານເຮົາກໍໄປຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຫຼາຍເຂົາກໍດີແຫຼະເນາະ.
ໄປ ຄລິບນີ້ກໍຍາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແລ້ວ ບ່າວນ້ອຍສາວແຫຼ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນ ເມືອກ່ອນບັດນີ້.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຂໍຈົບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ.
ຫຼານກັນອີແມ່.
ໂອເຄ ພະເຈົ້າອວຍພອນເດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ພໍດີຄ່ຳແລ້ວມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ໄປ
ວ່າກ່ອນເດີອ້ອຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພະເຈົ້າອວຍພອນເລີຍ. ແຫຼະ ໂທຍັງດີວ່າ.
ຫຼານນ້ອຍ ກັບກ່ອນເດີອ້ອຍເດີ. ກັບກ່ອນເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຍັງ ຍັງ.
ຕັດ.
ອ່ະ ໂອເຄ ຄ່ຳມືດແຫຼະມື້ນີ້ກໍໄດ້. ບ່າວນ້ອຍກັບສາວແຫຼ້ກໍຊິຂໍໂຕກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ມີກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າເວົ້າກັບໃຜ?